สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ปีเตอร์ D.I.Y นะครับ วันนี้รถ Altis ปี 2011 นะครับ อาการจอดอยู่นะครับ slow อยู่บนถนนนะครับ อยู่ๆก็เสียงเครื่องก็กระตุกขึ้นมานะครับ กระตุกเหมือนกับหัวเทียนบอดยังไงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องสั่นเหยียบไม่ขึ้นนะครับ เหยียบแล้วสั่นเหยียบแล้วสั่นนะครับ อันนี้บริเวณหน้าเครื่องนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูบนเครื่องนะว่าอาการสั่นเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ดูการสั่น ปกติไม่ได้สั่นขนาดนี้นะครับ อันนี้เกิดอาการสั่น เครื่องไม่นิ่งนะครับ เห็นไหมครับ สั่นกึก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 ปกติเนี่ยมันจะเรียบนะครับ เครื่องจะนิ่ง ตอนนี้เหมือนมันอาการมันเหมือนวิ่งไม่ครบสูบนะครับ ข้างในก็เป็นมีไฟเครื่องโชว์นะครับ ตอนมาใหม่ๆก็ไม่โชว์ พอหลังจากดับเครื่องไปสตาร์ทใหม่ก็ไฟเครื่องโชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาการสังเกตว่าตรงไหนที่น่าจะจุดมีปัญหานะครับ จะดูว่าตัวไหนเสียนะครับ ก็เปิดฝาเครื่องขึ้นมาก่อน นะครับ นี่นะพอมาเจอข้างในนี้ก็ เจออยู่นะครับ เจออันนี้จะเป็นคอยนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับเป็นคอย นะครับคอยหัวเทียน นะครับ คอยส่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ดูหน่อยนะครับ เป็นคอยส่ง นะครับ เคยเปลี่ยนอาการนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เคยเปลี่ยนคอยมานะครับ เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนทดสอบดูก่อนว่าอาจจะเป็นเพราะคอย หรือเป็นเพราะตัวไหนนะครับ ให้ดูนะครับ ความสั่นของเครื่อง เห็นไหมครับ สั่นเครื่องอยู่ไม่นิ่งเลยครับ สั่นเยอะนะครับ สั่นเยอะ สั่นมากเลย นะครับ ฟังเสียงได้นะครับ แล้วเดี๋ยววิธีการเช็คคอยเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าจะคอยเสียหรือไม่นะครับ ก็การเช็คเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องนี้วิ่งอยู่นะครับ เหมือนมันจะสั่นๆใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดึงคอยทีละตัวนะให้ดึงจุกตัวนี้นะให้ดึงสายแจ็คตัวนี้ทีละตัว เช็คทีละตัวนะครับ เช็คทีละตัว นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนนะครับ อาการถ้าบังเกิดว่าคอยมีปัญหานะครับ คอยมีปัญหาก็ อาการจะนิ่งนะครับ อาการจะนิ่งเหมือนที่ยังปกติธรรมดานะครับ แต่ถ้ามีการกระตุกหรือช้าขึ้นมาเหมือนมันจะดับก็แสดงว่าคอยตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เข้าใจกันนะครับ คืออาการนะครับถ้ามันเกิดว่าเครื่องเราสั่นอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าดึงมานะครับดึงทีละตัวนะครับตัวดึงทีละตัวไล่ไปเลยนะครับตัวไหนที่ดึงแล้วมีการเสถียรหรืออาจจะ เกือบจะดับขึ้นมาหรือมีการกระตุก มากหรือจะดับนะครับคอยตัวนั้นยังใช้ได้นะครับแต่ถ้าดึงมาแล้วตัวไหนที่ไม่ตอบสนองเลยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ตัวนั้นคือเสียนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเข้าใจตรงกันนะครับ ง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ก่อน นะครับฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่อง นะครับค่อนข้างดึงยาก จะดับนะครับจะดับนะครับ เอาใหม่นะครับ เสียบเข้าไปฟังเสียงเครื่องนะครับ แล้วก็อาการ เห็นไหมครับจะดับขึ้นมานะครับจะดับแล้วนะครับจะดับแล้วสั่นแล้ว นะครับตัวนี้แสดงว่ายังใช้ได้นะครับเสียบแล้ว ก็ไปเหมือนเดิมตัวนี้มีปฏิกิริยานะครับมีปฏิกิริยา นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ ร้อนมาก ตอนนี้ดึงออกมาแล้วนะครับ ไม่มีผลนะครับตัวนี้ไม่มีผลเสียบเข้าไปใหม่ นะครับก็ไม่มีผลนะครับ ดึงออกใหม่ นะครับตัวนี้ไม่มีผลนะครับตัวนี้ไม่มีผลก็แสดงว่าให้การันตีว่าตัวนี้เสียไปก่อนหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัวแต่คงน่าจะไม่มีตัวไหนเสียแล้วนะครับผมเดาอาการแล้วเพราะว่าถ้ามันวิ่งแค่สองสูบมันจะดับนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ครับร้อนมาก ตัวนี้มีอาการนะครับจะดับนะครับ มีอาการจะดับ นะครับ คุณร้อนมาก นะครับเสียบเข้าไปก็ทำงานปกติตัวนี้ตอบสนองนะครับตัวนี้ไม่ตอบสนองตัวนี้ตอบสนองนะครับก็เหลือตัวสุดท้าย นะครับตัวสุดท้ายลองดูนะครับ ร้อนนะครับร้อนมาก แป๊บนึงครับขออนุญาต นะครับ ตัวนี้ก็ตอบสนองนะครับ ตัวนี้ตอบสนองแสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะเสียบกลับไปเหมือนเดิม ก็ ตัวนี้ฟันธงเลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เสีย นะครับ ถอดออกมาก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็อยู่นิ่งๆเลย เห็นไหมครับ เครื่องก็เท่าเดิมนะครับความสั่นเท่าเดิม นะครับเดี๋ยวเราก็มาทดสอบ ลองเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับ ก็ในรถก็มีไฟเครื่องโชว์นะครับ ไฟเครื่องโชว์ นะครับก็สโลว์ไม่นิ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปิดเครื่องก่อน นะครับ ดับเครื่อง สักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยน คอยกันนะครับ คอยตัวนี้นะครับคอยตัวนี้ที่ผมดึงปลั๊กคาไว้นะครับตัวนี้นี่เป็นตัวที่ไม่ตอบสนองอะไรเลยก็แสดงว่าตัวนี้มันเสียนะมันอาจจะ ขาดหรือช็อตอะไรสักอย่างนะครับ ก็ตีเป็นตัวเสียแล้วกันนะครับก็ผมก็ไป รื้อของที่มีอยู่นะครับตัวนี้ก็ของเดิมที่เคยเปลี่ยนเอาไว้แต่ว่าตัวนี้ มันใช้ได้อยู่นะครับผมก็เปลี่ยนยกชุดนะครับEP ที่แล้วนี่ผมเปลี่ยนยกชุดไป นะครับแล้วก็เก็บตัวที่มันยังใช้ได้เก็บเอาไว้นะครับไปเป็นตัว spare วันนี้ก็ได้ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น Altis นะครับมีเบอร์ด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับ ที่ผมเปลี่ยนไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตัวแท้หรือตัวไม่แท้นะครับผมก็ไม่ ได้สนใจตรงนี้นะครับแค่เปลี่ยนมันใช้ได้ก็ผมก็รอดเงินไปแค่นั้นเอง นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาถอดนะครับก็จะใช้น็อตเบอร์10นะครับตัว10นี้เบอร์10นี้เดี๋ยวเราต้องคลายออก นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มันมีประโยชน์นะครับจำพวกนี้ใครใช้รถนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นย่อ Altis เหมือนกันอาจจะเป็นย่อรุ่นอื่นๆก็มันจะมาในแนวนี้นะครับ ก็มาในแนวนี้นะครับอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นที่ น่าจะนำมาใช้ได้แต่ถ้าอาการหนักกว่านี้ก็อาจจะเป็นหัวเทียนหรืออาจจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ต้องเข้าหาที่ร้านที่มีความรู้นะครับเป็นร้านที่เป็นร้านช่างนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาก่อน นะครับ สภาพนี้ดูจากภายนอกนี่คือยังใหม่นะครับ เห็นไหมครับสภาพดูจากภายนอกนี่ ยังใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นของที่มันเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มี number อยู่ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูยังไงนะแท้หรือเก๊ นะครับแท้หรือปลอมนะครับแต่เอาเป็นว่าสภาพมันยังสวยแต่มันเสียนะครับเดี๋ยวผมก็ จะใส่ตัวใหม่เข้าไปตัวที่ spare นะครับตัวนี้ก็เมื่อก่อนเดิมๆมันติดรถมานะครับมันน่าจะใช้ได้ดีอยู่แต่เวลาผมเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนหมดทั้ง4หัวนะครับก็เลยเก็บเป็นตัวอะไหล่ไว้นะครับเผื่อสักวันหนึ่งเราต้องได้ใช้ ก็แน่นอนครับได้ใช้แน่นอน นะครับก็ทำการเสียบไปเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ ก็เล็งหัวน็อตให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนเองได้นะครับรุ่นนี้เปลี่ยนไม่ได้ยากเลยนะครับแค่หาประแจเบอร์10มาตัวเดียวเอง นะครับก็ทำเหมือนที่ผมว่านะครับ ก็ย้อนคลิปกลับไปดู ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปกลับไปดู ดูไปดูมาดูจนเข้าใจนะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับอันนี้อาการเบื้องต้นนะครับ เราก็ล็อกไว้ให้แข็งแรง นะครับ ล็อกไว้ให้หน่วงๆมือนะไม่ต้องให้ตึงมือจนเกินไปนะครับ เอาแค่เรารู้ว่ามันตึงแล้วก็พอนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แต่ถ้าอาการใส่มาแล้วนะครับก็เครื่องนิ่งปกติเหยียบขึ้น สโลว์ได้นิ่งนะครับก็แสดงว่า ใช้ได้นะครับแสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่อาการไฟโชว์นี่น่าจะยังโชว์อยู่นะครับเพราะว่าต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวไฟโชว์เป็น ไฟรูปเครื่องจะหายไปเองอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ นี่สโลว์นะครับโอ้โหนิ่ง นิ่งมากนะครับ 9,000 รอบนะครับ เนี่ยนิ่งมาก เหยียบก็ลื่นปื๊ดเลย นี่นะเห็นไหมครับ เหยียบนี่ไม่ตกเลยนะครับก็แสดงว่าเป็นเพราะคอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันว่ายังมีอาการสั่นอยู่ไหมนะครับ นี่นะครับก่อนหน้านี้สั่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ นิ่งเลย เห็นไหมครับอันนี้คือการนิ่งนะครับตะกี้มันจะไม่นิ่งนะครับคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลัก ตอนนี้นิ่งแล้ว เห็นไหมครับนิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดึงสายดูนะครับว่ามันมีอาการ กระตุกไหมนะครับถ้ามีอาการกระตุกก็แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้ายังนิ่งอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แสดงว่า มันยังไม่ผ่านนะครับ แต่ตะกี้ผมไปเหยียบเครื่องดูแล้วผ่านนะครับก็เดี๋ยวผมถอดดูนะครับ ถ้ามีอาการกระตุกหรือท้อนขึ้นมาก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ อ่ะนะครับ จะดับนะครับจะดับนะครับเสียบเข้าไปใหม่ นี่ครับนิ่งนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ จะดับจะดับนะครับ เห็นไหมครับ จะดับจะดับนะครับก็แสดงว่าตัวนี้นะครับเสียไปนะครับเราก็เปลี่ยนกันนะครับก็ สรุปว่าจบนะครับเคสนี้จบ โดยถาวรนะครับก็ใช้ไปอีกยาวนะครับใช้จนกว่าจะเสียอีกนะครับแต่ยังไงอย่างนั้นผมขอแนะนำให้ซื้อมา spare ไว้นะครับถ้าเปลี่ยนได้ก็ซื้อมาเปลี่ยนถ้ามันเสียสักหัวหนึ่งก็เราเปลี่ยนทั้ง4ตัวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เราเก็บไว้ทำอะไร นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ Altis ปี 2011 นะครับ อาการเครื่องนะครับขี่อยู่แล้วก็ อยู่ๆเครื่องสะดุดนะครับเหยียบไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นอืดนะครับ เหยียบและอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับ รถวิ่งช้า นะครับอาการนี้นะครับให้เดาๆไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นคอยก่อนนะครับเพราะอาการแรกๆนะครับถ้าระบบไฟเราไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับ ใส่ใบมะกรูดกันเยอะๆนะครับเผื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้มีความรู้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีเป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับปีเตอร์ DIY นะครับ ก็ ช่วยๆกันดูโฆษณาผมหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย